สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่7เหรียญ Five of Pentacle นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Strength Eight of Wands ใบสุดท้ายคือ9ถ้วยนะครับโอเค ไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของการที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของการที่อาจจะมีความแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่เนี่ยโคจรถอยหลังตกในภพเรือนมรณะนะครับเนาะผมก็พูดหลายๆคลิปแล้วแต่ก็โชคดีตรงที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรมาทับลัคนะครับได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์ด้วยดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรที่ดูหวือหวาแต่ในอีกนัยยะสำคัญหนึ่งมันก็ดูแบบ ห่างๆเงียบๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่ต้องดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นปรับและจูนกันได้ติดกันมากขึ้นหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relation ต่างๆก็ได้นะครับก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงในการตัดสินใจนะเพราะว่าตอนนี้ไพ่บอกว่าบางครั้งพลังงานของความรู้สึกของเราเนี่ย5เหรียญนะครับเป็นความรู้สึกเราอาจจะตกระกำลำบากมีความรู้สึกเหมือนความรักความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยตอบรับกันในทิศทางที่มันเป็นทาง บวกสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าดาวเสาร์เนี่ยคือดาวคู่โคจรถอยหลังแล้วตกในภพเรือนมรณะมันเหมือนถอยหลังแต่ลงคลองเลยทีนี้เพราะมรณะคือคลองอ่ะเปรียบเทียบไม่ฟังไม่ใช่แค่ถอยหลังแต่มันลงคลองเลยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเสียใจและผิดหวังอยู่แต่มันมีดาวพฤหัสบดีกุมรักอยู่ยังไงความรักความสัมพันธ์ถ้าเราไม่ยอมแพ้ถ้าเรายังหันกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นจากไพ่ Nine of Cups เนี่ย เราอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งกับ7เหรียญน่ะเป็นการรอคอยกับสิ่งที่มันแบบ มีเป้าหมายมีอนาคตหรือเป็นการปรับบางสิ่งบางอย่างให้เข้ากับสิ่งที่เราทำเอาไว้อะไรที่เราเคยทำสิ่งดีๆไว้เนี่ยมันจะตอบสนองแล้วก็เป็นอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นกลับมาได้ไปในทิศทางที่ดีได้เพราะดาวพฤหัสบดีกุมรักเนี่ยได้ตำแหน่งโกมุตเกเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ดียิ่งกว่า ดาวคู่เนี่ยมาทับลักษณ์ซะอีกนะครับมันเป็นเกณฑ์เนื้อหอมเป็นเกณฑ์แบบดึงดูดนะยังไงความรักความสัมพันธ์มันก็จะพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้แบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเลยขอให้คุณพยายามสงบนิ่งและรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วมันจะทำให้ตัวคุณดูโดดเด่นเพราะดาวพฤหัสบดีทับลักษณ์เนี่ยได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์ใช่ไหมครับและยังได้อีกตำแหน่งหนึ่งคือมหาอุดมหาอุดคือความยิ่งใหญ่มันหมายถึงว่าเราจะมีเสน่ห์ออร่าแบบสุดๆนะครับจากคนที่ไม่เคยมีเสน่ห์เลยคุณก็จะมีเสน่ห์แบบแปลกๆอยู่ดีก็แบบเฮ้ยไม่เคยมีใครเข้าหาเราเลยอยู่ๆก็มีคนเข้าหาเราแบบนั้นเป็นต้น แล้วมันทำให้เรามีเสน่ห์เมตตาโดยที่เราไม่ต้องไปทำ อะไรทั้งนั้นมันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะครับมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยนะครับไม่ได้แปลว่าเฮ้ยทุกคนเข้ามาแล้วมันจะสมหวังแฮปปี้ทุกคนนะครับไม่ใช่มันเป็นเกณฑ์ดึงดูดก็จริงแต่เราก็ต้องคัดเลือกคนด้วยนะครับไม่ได้แปลว่าทุกคนที่เข้ามามันจะดีหมดนะครับมันก็ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องดูด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องรู้จักที่จะปรับมุมมองปรับความคิดปรับอะไรหลายๆอย่างให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ตัวเองมาเราจะอยู่เฉยๆเราจะแข็งแกร่งเฉยๆไม่พอเราต้องรู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงด้วยมันถึงจะเข้ากฎนะครับทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎจะมีแนวโน้มทิศทางเพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ถามว่าการที่ดาวคู่ตกในเรือนมรณะมันเสียหายมันจะเลิกกันไหมมีโอกาสเลิกนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเลิก 100% โอกาสเนี่ยให้ 50-50 นะ คนอาจจะเลิกบางคนอาจจะไม่เลิกก็ได้แต่มันแปลว่าห่างไกลก็ได้แปลว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่ามีปัญหาความเข้าใจกันแต่ไม่ได้เลิกกันก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ปัจจัยและโอกาสนะครับทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณเพิ่มเติม1ดาบ7ดาบ แล้วก็เป็นไพ่จักรพรรดิ Emperor นะครับโอ้ Devil 1เหรียญนะครับอิทธิพลใต้สำหรับ3เหรียญนะครับโอเค ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับค่อนข้างดูมีแบบ ความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจเนี่ยเข้าใจละมันคือความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน Devil กับ7ดาบคือความไม่ชัดเจนทั้งคู่เลยใบใดใบหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็แปลว่าไม่ชัดเจนแล้วเนี่ย2ใบเลยแสดงว่าโอกาสของความไม่ชัดเจนเนี่ยสูงทำให้ชาวราศีกรกฎรู้สึกตึงเครียดกับปัญหาตรงนั้นหรือค่อนข้างดูแบบ หมดหวังอะแต่จริงๆมันไม่ได้หมดหวังจริงหรอกแต่เรารู้สึกท้อเรารู้สึกแบบ ยังไงดีล่ะเนกาทีฟกับในเรื่องของความรู้สึกมากจนเกินไปแต่ไพ่บอกนะครับว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์น่ะถ้าเรารู้จักที่จะปรับตัวเองในการที่เรารักตัวเองมากขึ้นใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับทำให้ตัวเองดูดีแล้วก็ใช้เวลากับการที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะ พุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกที่ดีแบบก้าวกระโดดนะครับจาก Eight of Wands นะครับ Eight of Wands หมายถึงว่าเรากับความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นได้นะถ้าเรารู้จักที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์แล้วรู้จักรักตัวเองให้มากขึ้น การที่คุณรักตัวเองมากขึ้นน่ะมันก็ตรงกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรกุมรักน่ะมันก็จะทำให้เสน่ห์เมตตาความรู้สึกสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะมันก็จะฉายออกมามันก็จะมีออร่าออกมาทำให้ความรู้สึกและความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มที่จะแบบ เหมือนเข้าตานะครับเขามากขึ้นมีความรู้สึกแบบไปทัชใจเขามากขึ้นรู้สึกมีแรงดึงดูดใจบางสิ่งบางอย่างกับเขามากขึ้นทำให้เขาอาจจะมาโฟกัสกับเราดีขึ้นทำให้เขาอาจจะเห็นอกเห็นใจเรามากขึ้นอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกอ่อนและซอฟต์ลงให้กับเรามากขึ้นมันก็จะเป็นปราการประมาณนี้ได้เนาะ และไม่พอนะจริงๆเป็นเกณฑ์เนื้อหอมลักษณะของการได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีสติปัญญากับการปรับและการแก้ไขปัญหาได้ดีมากขึ้นนั่นเองมีความละเอียดอ่อนในการคิดการทำบริหารจัดการหลายๆอย่างนะครับเนี่ยมันดีไปซะทุกอย่างเลยแต่นะครับถ้าความสัมพันธ์มันแปลว่าเราจะมองเห็นถึงโอกาสมองเห็นถึง ความรู้สึกและการพัฒนาและเติบโต นะครับจากความสัมพันธ์เนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นดาวศุกร์ก็โคจรอยู่ในภพเรือน ปทุมเกณฑ์นะครับเพราะว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่ง3ศุกร์3เจริญลักษณ์นะครับอยู่ในราศีกันแต่เป็นตำแหน่งนิดแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปนิดหนึ่งนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะยังมีโอกาสดีๆที่คุณยังได้รับโอกาสระหว่างกันและกัน1เหรียญ3เหรียญนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Emperor นะแปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณยังได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแล้วก็ยังมีสิ่งดีๆให้กับกันและกันได้อย่างเต็มที่Emperor เนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงความแข็งแกร่งนะไม่เอ็นเอียงไปตามสถานการณ์จนเกินไปอาจจริงอยู่แหละบางครั้งความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์อาจจะดูลับๆล่อๆความรักความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนกับมี something wrong บางอย่างนะครับเพราะมันมีไพ่negative ขึ้นมาคือไพ่ Devil นะครับแล้วก็เป็นไพ่7ดาบแต่ถ้าเราหนักแน่นมั่นคงพออาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังคงประคับประคองและไปต่อได้นะครับอย่างที่บอกแหละว่าอย่างน้อยเราก็มีออร่าเราก็มีสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆอ่ะไพ่ Devil กับไพ่7ดาบเนี่ยบางทีมันอาจจะมาอยู่ที่ตัวเราด้วยนะไม่ได้แปลว่าอยู่ที่เขาเสมอไปมันอาจจะแปลว่าคุณมีเสน่ห์มากเลยทำให้คนอื่นดึงดูดคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่ใช่เขาก็ได้ไพ่มันสลับกันได้นะครับมันอาจจะเป็นทางเขา react กับความรู้สึกของเราเองแบบนี้มันก็เลยทำให้ไพ่มัน pop up ขึ้นมาในลักษณะของความสัมพันธ์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไปมี อะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนซะเอง ให้เราหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้น1ดาบมันอาจจะยังมีความสำเร็จหรือยังมีสิ่งดีๆที่ตอบรับกันได้1เหรียญก็คือการให้โอกาสระหว่างกันและกันการตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่มีร่วมกันมันก็จะทำให้การพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นตอบรับในสิ่งที่เรา ต้องการได้เพราะอะไรครับเพราะ1เหรียญเนี่ยมันมาแก้ไพ่5เหรียญ นะครับ1เหรียญเนี่ยเป็นการแก้ไพ่5เหรียญส่วนไพ่1ดาบก็เป็นการแก้ไพ่7ดาบนั่นเองนะครับก็คือความเด็ดเดี่ยวในการที่เราจะเลือกตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตถ้ามันเป็นส่วนเกินเช่นมีคนเข้ามาหาเรามากขึ้นเราก็ต้องตัดเขาออกไปเพราะเราไม่ต้องการนะครับกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นเชิงซ้อนเราต้องการโฟกัสคนคนนั้นคนเดียวก็จะกลายเป็น Emperor ที่มีความหนักแน่นความมั่นคงกับความสัมพันธ์ที่เขากับเรามีกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็แล้วแต่บุคคลนะครับก็เอาไปพิจารณาเพิ่มเติมแล้วก็ไปเป็นหลัก guideline ของตัวคุณนะครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ